จากที่มีผู้ใช้ YouTube หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยครับเปิดประเด็นกันมาจังเลยฮะเรื่องของรถไถมาเลยทำให้เกิดเป็นคลิปนี้ครับรีวิว คูโบต้า สวัสดีครับผมภัทรครับนี่คือรายการ PATHARA Auto Review ครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้ารถไถนะครับตัวหนึ่งเป็นรถไถยี่ห้อคูโบต้าครับผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นการรีวิวครั้งแรกของผมฮะที่รีวิวตัวรถไถนั่นเองรถไถคันนี้ครับเป็นรถไถที่ซื้อมือ2มานะครับเพิ่งไม่กี่เดือนนี้เองนะฮะซึ่งตัวรถไถข้างหลังนี่ฮะได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับส่วนตัวผมเองไม่เคยไปขับไม่เคยไปใช้งานนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับผมว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในเจ้าคูโบต้าคันนี้ฮะข้างหลังตรงนี้ฮะมีอะไรกันบ้างแล้วมันชื่อรุ่นอะไรเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยครับเดี๋ยวตามกันมาเลย ดูกันแบบชัดๆนะครับรถไถว่าที่บ้านแฟนผมก็ใช้กันเป็นยังไงที่เห็นตรงนี้นะครับผมจะเป็นเจ้าตัว Kubota L4708 ตรงนี้ฮะเลข8มันหาย <laughs> นะครับเลข8มันหายไปหน่อยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวปี 2010 นะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนั่นเองนะฮะพอดีว่าทางที่บ้านแฟนผมเขาเพิ่งจับรถมือ 2 คันนี้มานะครับราคาอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าราคายังไงนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันกันนะครับผมว่ามันมีอุปกรณ์อะไรติดตั้งเพิ่มเติมกันบ้างจริงๆรถเดิมๆจากโรงงานนะฮะผมต้องบอกก่อนว่าตัวรถเนี่ยเขาจะมีแต่รถเปล่าๆไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอุปกรณ์ที่ติดตั้งเสริมขึ้นมาครับผมก็จะเป็นอย่างช่วงด้านหน้านะครับที่ผมจะพาให้ดูด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าใบมีดดักดินนะครับมันก็จะเป็นไว้ดันดินดันหน้าดินนะครับเกลี่ยดินประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดตัวไฮดรอลิก เพิ่มขึ้นมาด้วยตัวรถก็อาจจะเขอะๆหน่อยนะฮะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว นะมันอาจจะซึมๆรั่วๆหน่อยนะครับตรงกระโชกกระบอกด้านหน้า ทีนี้ด้านท้ายครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมเหมือนกันเป็นผานที่เอาไว้พรวนดินนะครับบางคนก็เรียกว่าจอบหมุนนะฮะก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะเรียกไม่เหมือนกันตัวนี้ก็จะมีอยู่5ใบมีดนะครับก็เขามีหน้าที่เอาไว้นะครับพรวนหน้าดินทำให้มีความร่วนซุยนะครับก่อนที่จะลงตัวเมล็ดพันธุ์ต่างๆนั่นเองสเปคคร่าวๆตัวรถก็จะของเขาก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายตัวรถคูโบต้าก่อนตัวนี้ไอตัวซีรีส์ L เนี่ยจะเป็นตัวสเปคกลางๆนะครับคูโบต้าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ซีรีส์ซีรีส์ B ซีรีส์ L ซีรีส์ M นะครับก็ไล่มาเลยครับผมเล็กกลางใหญ่ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับผมข้างหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์กลางนั่นเองเท่าที่ผมทราบตัวนี้เนี่ยจะเป็น gen ที่ 3 นับจากการที่สยามคูโบต้าได้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็น gen ที่ 3ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดอื่นๆกันบ้างมันจริงๆมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนพอดีอาจจะลืมบอก อาจจะเห็นเป็นเดือยตรงนี้ นะครับที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเกียร์ PTO นะครับหรือบางคนเรียกว่าเกียร์ฝากบางคนก็เรียกเกียร์ปากข้างก็แล้วแต่จะเรียกครับหน้าที่ของเขาคือเป็นตัวชุดส่งกำลังตัวหนึ่งครับผมที่จะเข้าไปต่อพ่วงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องพ่นน้ำนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ไปต่อพ่วงได้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งไอ้เจ้าเกียร์ประเภทนี้ครับเกียร์ PTO ตัวนี้นะฮะถ้าไม่นับรถไถนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในตามพวกรถ10ล้อ6ล้อที่เขามีตัวที่เขาเรียกว่าตัวกระบะดัมนะครับซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าคืออะไรต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ของเจ้าตัวคูโบต้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับอาจจะอยู่หลืบๆนิดนึงนะฮะมันจะมีตัวชุดดึงอยู่นี้ ดึงขึ้นมาปั๊บสังเกตนะฮะเปิดทันทีครับผม สบายมากครับตัวนี้มีโช้คใต้ฝากระโปรงด้วย <laughs> เรื่องของสเปคตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด4สูบนะครับ CC ของเขาจะอยู่ที่ประมาณตีกลมๆเลยนะครับ 2,200 ซีซี ส่วนเรื่องของแรงม้าแรงบิดครับผมก็จะอยู่ที่ 47 แรงม้าแล้วก็แรงบิดของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 นิวตันเมตรนั่นเองบางคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเครื่องยนต์จริงๆมันก็เท่ารถกระบะนะครับถ้าบางคนนึกถึงตัว Ford Ranger ที่ผมรีวิวบ่อยๆเครื่อง 2.2 ก็อยู่ที่ประมาณ 160 แรงม้านะครับก็สงสัยว่าแล้วทำไมแรงม้ามันถึงต่ำจังรถประเภทพวกนี้ฮะกำลังแรงม้าเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้จนสูงมากนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไม่ใช้แรงบิดและก็เรื่องของอัตราทดการขบของเกียร์ที่เขาใช้ตัวนี้นะฮะจะเป็นเกียร์8 speed เดินหน้าแล้วก็8 speed ถอยหลังนะครับส่วนรายละเอียดของเกียร์เดี๋ยวผมจะพาดูข้างบนนะครับซึ่งคันโยกเยอะแยะมากมายเลยฮะตัวนี้ เรื่องของตัวรอบคันนะครับที่ผมพาดูอยู่ตรงนี้มันก็ข้างล่างก็มี <laughs> หมาน้อยอยู่ <laughs> ตัวนี้3ขาฮะโอเค มาโผล่เป็น prop ให้ผมนิดนึงเดี๋ยวผมพาดูข้างบนต่อนะครับว่าอุปกรณ์ที่เขามีให้ใช้งานนะครับคันโยกต่างๆนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นมาบนรถนะครับแต่ก่อนขึ้นเดี๋ยวผมแนะนำคันโยกก่อนเวลามุมกล้องผมถ่ายข้างบนเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของตัวพื้นที่ด้านบนนะครับก็จะมีชุดหน้าปัดพวงมาลัยต่างๆมีเบาะมีอะไรก็เหมือนรถปกติกันนะฮะด้านซ้ายตรงนี้ครับผมที่ผมมือแตะอยู่เนี่ยตรงนี้จะเป็นคลัตช์ส่วนด้านขวาครับผมที่มีแป้น2อันติดกันครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเบรกโดยเบรกที่มีลักษณะแป้น2อันอย่างนี้นะครับเขาสามารถเซตได้ครับผมว่าจะให้ล้อทั้งสองข้างนะครับมีการเบรกพร้อมๆกันหรือว่าจะเบรกไว้ข้างใดข้างหนึ่งกรณีถ้าเกิดว่าต้องการให้เบรกไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็ ทำการปลดตรงนี้ออก นะฮะเบรกมันก็จะ แยกอิสระจากกันแล้วประโยชน์ของการที่ทำเบรกแยกออกจากกัน จะมีไว้ใช้ตอนที่ว่าในกรณีถ้าเกิดต้องการตีวงเลี้ยวแคบๆหรือว่าใช้งานในบางกรณีนะครับสมมุติไปติดหล่มติดอะไรอยู่นะฮะพอมีประโยชน์ในการใช้งานต่อมาครับในส่วนแป้นเล็กๆตรงฝั่งนี้ครับผมนะที่ผมนิ้วชี้อยู่ตรงนี้จะเป็นคันเร่งที่เท้าเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวคล้ายๆเบรกมือ วิธีการใช้งานก็คือว่าใช้เท้าเหยียบเบรกทั้งสองแป้นให้จมเลยแล้วก็ดึงตัวคันโยกตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวรถก็จะเปรียบสภาพเหมือนการใช้งานเบรกมือแล้วตอนนี้แดดผมเริ่มมาแล้วอากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่า อุปกรณ์บนรถจริงๆแล้วมีอะไรกันยังไงกันบ้างตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนรถแล้วเดี๋ยวผมจะพาดูอุปกรณ์แต่ละจุดแต่ละตัวนะครับเกียร์ของเจ้าตัวรถแทรกเตอร์คันนี้เนี่ยมันจะมีเกียร์อยู่ทั้งหมด3คันโยกบางคนอาจจะงงว่าจะโยกอะไรขนาดนั้นเยอะแยะ อ่ะเดี๋ยวผมดูตัวที่เกียร์ที่มือก่อนตัวนี้ครับจะเห็นนะฮะมันจะเป็นตำแหน่งเกียร์ที่บอกว่าเป็น F เป็น N เป็น R ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นเกียร์ synchro shuttle เกียร์ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะบังคับตัวรถยนต์นะครับให้เดินหน้าหรือถอยหลัง ตามโฆษณาที่เขาบอกนะครับที่ผมไปเก็บข้อมูลมาเขาบอกว่าระบบตัวนี้เนี่ยทำให้ผู้ขับขี่นะครับสามารถขยับรถเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องรอให้รถหยุดแบบจอดสนิทนะครับถัดมาครับผมเรื่องของเกียร์อีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตำแหน่งตรงที่ระหว่างขาของผมนั่นเองตรงนี้ครับตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ครับจะเป็นตำแหน่งเกียร์ step นะครับ1 2 3 4นั่นเองตอนแรกที่ผมบอกไว้ว่าเกียร์เนี่ยเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด8เกียร์ทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวที่โชว์อยู่มัน4นี่แล้วที่เหลือมันอยู่ไหนที่เหลือครับผมอีกคันโยกที่3ฮะมันจะอยู่บริเวณด้านข้างคันโยกตัวนี้ครับสีออกแดงๆหน่อยนะครับตัวนี้นั่นเองเราสามารถควบคุมได้นะฮะว่าจะให้ตัวรถเนี่ยครับผมจะใช้งานแบบที่เรียกว่าเกียร์ slow หรือว่าจะเป็นชุดเฟืองแบบที่เขาเรียกว่าเป็นเกียร์กระต่ายตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ทำความเร็วแบบเหมือนว่าวิ่งบนถนนปกติก็พาดูกันเรียบร้อยนะฮะจะเป็นชุดเกียร์ทั้งหมดอยู่3คันโยกส่วนคันโยกถัดมาข้างๆนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ที่เอาไปควบคุมเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนนะครับถ้าโยกมาข้างหลังตรงนี้ครับผมก็ใช้เป็นขับ2นะฮะสัญลักษณ์อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับพอดีมีแสงเงาส่วนด้านบนข้างหน้าครับผมตัวนี้จะเป็นตัวชุดที่เป็นขับ4ก็จะบังคับควบคุมให้ตัวชุดล้อคู่หน้าเนี่ยเขามีการหมุน ขับเคลื่อนไปด้วยอ่ะเดี๋ยวผมมาย้อนกลับมาดูชุดบริเวณหน้าปัด นะครับหน้าปัดตรงนี้เนี่ยก็เน้นการใช้งานแบบตรงๆเลยนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์หรือไฟอะไรมันเยอะแยะเหมือนรถกระบะรถเก๋งที่ทั่วๆไปที่ขับกันทุกวันนี้นะฮะก็จะมีเกจบอกน้ำมันมีเกจวัดเรื่องของตัวความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับก็ maximum เนี่ย redline ก็ผมว่าน่าจะเลข3แหละประมาณ 3,000 รอบก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับรถประเภทนี้ด้านขวาก็จะเป็นตัวอุณหภูมิความร้อน ทีนี้มีจุดสังเกตจุดหนึ่งครับนะครับก็จะเป็นเลขตัวเลขไมล์ข้างล่างนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับแล้วก็รถประเภทหนึ่งก็เรียกรถที่ใช้อุตสาหกรรมอย่างพวกรถโฟล์คลิฟต์พวกนี้ก็จะมีเป็นเลขไมล์ที่ไม่ได้บอกเป็นระยะทางแต่เขาจะเป็นบอกเขาเรียกว่าระยะชั่วโมงในการใช้งานนะฮะตรงนี้จะอยู่ที่ 1,300 ชั่วโมงการใช้งานจริงๆนะครับของตัวรถไถนะฮะจากข้อมูลหนังสือเกษตรเล่มหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมทำ pop-up เด้งไว้ให้มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับผมที่เขาไปสำรวจออกมานะครับเขาบอกว่าตัวการใช้งานรถไถจริงๆครับในแต่ละปีฮะใช้กันจริงๆไม่เกิน60วันโดยเฉลี่ย <laughs> นะครับมันติดในเรื่องของช่วงการใช้งานตามฤดูกาลแล้วก็เรื่องของผลผลิตในการเก็บเกี่ยวการใช้งานก็จะนับเป็นลักษณะเป็นชั่วโมงไปนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะที่เป็นแบบไมล์ระยะทางเหมือนที่เราเข้าใจกันส่วนอุปกรณ์อื่นๆครับผมก็จะมีด้านซ้ายตรงนี้ครับก็พวกชุดสวิตช์ไฟนะฮะก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหรี่ประมาณนี้นะครับแล้วมีชุดแต่ตรงนี้ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้ครับเห็นคันโยกนะครับเป็นเต่ากับกระต่ายอีกแล้ว นะฮะตรงนี้ คันโยกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคันโยกที่เป็นคันเร่งมือเอาไว้ใช้งานสมมติตอนช่วงกรณีที่ว่าจอดรถติดอยู่ไปไหนแล้วต้องการเร่งกำลังเครื่องยนต์ในกรณีที่ว่าขับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับที่ติดตั้งอยู่ด้านท้ายกับเกียร์ TPO นั่นเองทีนี้คันโยกครับยังไม่หมด <laughs> มันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนี้อีกทางด้านขวาด้านขวาก็มีครับจะเห็นหมาน้อยนอนตายนะ คันโยกที่เห็นอยู่ครับนะตรงนี้ก็จะเป็นคันโยกตัวที่ควบคุมด้านหน้าด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นควบคุมชุดไฮดรอลิกใบตัวใบเกียร์ดินด้านหน้าส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวควบคุมชุดใบพวนนะฮะก็ยกขึ้นยกลงตาม step ส่วนตรงนี้ฮะ ทางขวาตรงนี้มีอีกเหมือนกันนะครับคันโยกนี้ก็เอาไว้ใช้ควบคุมตัวชุดเกียร์ที่เขาเรียกว่าเกียร์ TPO ที่ผมว่านะครับเราจะเห็นเป็นเลขดูใกล้ๆนะฮะเห็นเป็นเลข750นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข540ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวความเร็วรอบของเกียร์นะฮะที่เราจะใช้กับอุปกรณ์นะครับว่าจะอยากให้มันเร็วมากน้อยขนาดไหนก็จะมี2 step ว่างั้นเถอะ นะครับ หลังจากที่ผมพาทุกคนดูคันโยกทุกตัวกันมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะฮะสตาร์ทดูว่าตัวรถนี่เขาเวลาใช้งานเขาทำงานกันยังไงนะครับผมต้องบอกว่า <laughs> ไม่เคยขับ <laughs> ไม่เคยขับมาก่อนเดี๋ยวลองสดๆกันตรงนี้แหละนะฮะ เท่าที่ผมทราบเนี่ยตัวนี้ก็คือก่อนสตาร์ทนะครับทำการเหยียบคลัตช์ให้จมไว้ก่อนแล้วก็ทำการบีบสตาร์ทนะครับ โอเคเสียงจะดังหน่อยนะฮะ หลังจากที่ผมสตาร์ทรถไปแล้วคลัตช์ค่อนข้างจะแข็งสักนิดนึงนะฮะคลัตช์ค่อนข้างแข็งเดี๋ยวผมจะทำการยกเจ้าตัวใบมีดด้านหน้ากับตัวชุดจอบด้านหลังนะครับยกมันขึ้นมา เป็นระบบไฮดรอลิกครับ ยกขึ้นมาปุ๊บกันมันก็จะ ด้านหน้าก็จะยกขึ้นมาด้วยนะฮะอันนี้สุดแล้วอันนี้ยกตรงหน่อยนะฮะมันจะไปประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมไปยกด้านหลังขึ้น คราวนี้ครับ มีบางคนถามเข้ามาว่าเวลาใส่ตัวระบบ 4x4 แล้วชุดล้อหน้าเวลาเลี้ยวจนสุดเนี่ยมันติดไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับใส่เกียร์โฟ นะเดินหน้าแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลองขยับดู อาการนะครับ ผมลองให้หน่อยหนึ่งแล้วกัน ตอนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ feeling ที่ผมจับอยู่ตอนนี้เนี่ยอาการที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่มีอาการติด นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินหน้าก่อน อาการติดไม่มีอาการขัดไม่มีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองให้ทุกคนดูกันส่วนเรื่องการควบคุมเรื่องพวงมาลัยนะครับค่อนข้างที่จะ นิ่มมากผมบอกเลยนิ่มมากๆมันคงจะเป็นด้วยเรื่องของตัวชุดระบบไฮดรอลิกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวล้อซึ่งล้อจะเป็นตัวล้อที่เป็นลักษณะยางมัดเป็นยางตะกุยนะครับผิวสัมผัสที่ติดกับพื้นอาจจะไม่ได้เต็มที่มากเวลาควบคุมเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกที่มันแบบว่า นิ่มนะครับค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียวโอเคผมก็พารีวิวกันมาที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับก็ด้านบนนะฮะก็เท่าที่เห็นก็จะมีกันประมาณนี้ส่วนของอะไรท่านนะครับถ้าหากบ้านใครมีรถไถนะครับแล้วลอง test อย่างนี้มีอาการติดหรือไม่ติดกับรถยี่ห้อเดียวกันหรือยี่ห้ออื่นยังไงก็ลองเอามาคอมเมนต์กันดูนะครับมาแชร์กันดู ครับผมก็พารีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับกับรถไถซึ่งงานนี้ผมรีวิวเป็นครั้งแรกเลยนะครับกับเจ้าตัวคูโบต้านะครับ l4708 ชอบไม่ชอบยังไงหรือผมรีวิวแล้วติดขัดตรงไหนสเปคตรงไหนที่ผิดที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็แจ้งลงมาที่ใต้ description ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่แบ่งปันกันแชร์กันนะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดสักหน่อยนะจะได้มีกำลังใจที่จะหารถอะไรแปลกๆนะครับรถหลายๆประเภทนะฮะมารีวิวให้ท่านได้รู้จักกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมรีวิวกันให้ดูแล้วนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ